สวัสดีค่ะ วันนี้ทีมงานช่องตามกระแสโซเชียล เราก็มีข่าวสารมาฝากกันอีกเช่นเคยนะคะ เมื่อวันที่ 6 ธันวาคม 2566 ที่ผ่านมา คุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์ได้รับเชิญให้ไปบรรยายพิเศษหัวข้อ Towards a Brighter Horizon Thai Democracy and the Future of Thai Korea Relation โดยพิธาลิ้มเจริญรัตน์ประธานที่ปรึกษาหัวหน้าพรรคก้าวไกล วันพุธที่ 6 ธันวาคม 2566 เวลา 18 นาฬิกา ที่ห้อง 506 อาคารรัฐศาสตร์และเศรษฐศาสตร์ มหาวิทยาลัยเกาหลี จัดโดยศูนย์อาเซียน และคณะรัฐศาสตร์และความสัมพันธ์ระหว่างประเทศมหาวิทยาลัยเกาหลี สำหรับวันนี้เราจะพาไปรับชมบรรยากาศ ของการบรรยายมีทั้งคนไทยและคนเกาหลีเข้าร่วมรับฟัง และมีการเปิดโอกาสให้ผู้เข้ารับฟังได้ซักถามด้วย โดยมีหญิงเกาหลีคนหนึ่งได้ซักถามและทักทายคุณพิธาเป็นภาษาไทยด้วย โดยเธอได้พูดว่าสวัสดีค่ะ คุณพิธา ดิฉันเป็นนักศึกษาคนเกาหลีนะคะ พูดไทยได้นะคะ วันนี้รู้สึกดีใจมากๆที่ได้พบคุณพิธาที่เกาหลีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณพิธาดิฉันเป็นนักศึกษาคนเกาหลีนะคะ
และต้องบอกเลยว่าที่เกาหลีให้การต้อนรับคุณพิธาเป็นอย่างดีมากๆ ไม่ว่าจะคนไทยในเกาหลีหรือแม้แต่คนเกาหลีเอง แถมโลกโซเชียลยังได้เผยคลิปสาวเกาหลีคนหนึ่งดูเหมือนจะปลื้มคุณพิธาเอามากๆเลยทีเดียว โดยเธอได้เข้ามาถ่ายรูปกับคุณพิธาพร้อมทั้งขอลายเซ็นของคุณพิธาด้วย และเข้ารับฟังบรรยายด้วยความตั้งใจ เป็นภาพที่น่ารักมากๆเลยทีเดียว และสำหรับเรื่องราวที่เรานำมาฝากกันในวันนี้ หากผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ สุดท้ายนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงาน ได้มีข่าวสารมาอัปเดตกันต่อไป และถ้าหากอยากรับชมรับฟังข่าวสารอะไร ก็สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะคะ